เอาตีเข้าไป ตีได้ก็จะให้ตีนะครับถ้าตีไม่ได้ก็จะแยก
เพชรส่องแสงรอจังหวะคืนคืนซ้ายต่อซ้าย
อ่า ดูครับเพชรสยามซ้ายมาซ้ายคืน
โอ้โหครับพร้อมแล้วกด แลกกันครับ
ต่อย โอ้ยศอก วงใน วงในกดกดกดออกข้างไอ้นี้เหน็บเหน็บเหลี่ยมเรียกเอา สองดี
ติดครับขวาติด
เรื่องแรงรับประกันนะครับมาซ้ายไป
ก็ยังบังอยู่ครับยังบังได้เพชรส่องแสง
คือ ที่หัวใจนะครับโต้ทุกดอกแสง เอา ปัดกับแข้งไปจับไต่เข้ามาเกี่ยวโต้ ลำบากลำพู
แลกแข้งนี้
จับโต้เข้ามาโต้เข้าไป
เสียบมาเลย ขวามาขวามาขวาแล้วตีไม้โดนศอก
โอ้ยมีศอกด้วยครับ
โอ้มีศอกสั้นครับเพชรสยาม
เพชรส่องแสง พลิกเรียบร้อยแล้วกระชาก
โอ้ หน้าเห็นหลังยกนี้
เออแล้วครับต่อยมาขวามาขวาคืนต่อยมา
โอ้
เอา
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย
ขวามา โอ้ต่อยแล้วก็จับ
อีกหน่อย อีกหน่อย
จับเตะเข้าไป โอ้ต่อโต้ทุกดอกเก่งทุกเม็ดทั้งสองคนเลยฮะ
ทุกที่ทุกที่ละ
โอ้ยังไม่มีใครเพียงพล้ำครับ
เรื่องกินเปล่าอย่าหวังครับ
เออซ้ายโต้ขวาคืนหน้าขวาเตะต่อยมาก้มในแทงแทงแล้วขวางไว้ครับ
ไม่มีใคร
เตะขาโอ
ให้โดนโอ้ยขึ้นข้างคอ
้ เคลื่อนไหวตลอดฮะทางด้านเพชรส่องแสง การเคลื่อน
ร้านอาหารเตาถ่าน
กับเตาถ่านโคขุนนะ
ต่างคนต่างมั่นใจ
อยู่ใกล้โรงแรมเรือนกรรมการบนเวทีทรงผลกิจเจริญสามท่านเห็นชัดเจนแล้วก็ไปเลยครับมุมน้ำเงิน เพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เป็นฝ่ายชนะคะแนนทางด้านเพชรสยามเจ้า